ความหมายของคนที่มาขอเลิกกับคุณ ชนิดที่ว่าวันนี้ขอไม่เผาผีแล้วก็ขอลาขาดจากกัน ในความหมายคำว่าเลิกนั้นมีความหมายหลาย ๆ อย่างซ่อนอยู่ ความหมายของการขอเลิกที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ และเราก็มักทำพลาดไปค่ะ การที่วันนี้เขาขอเลิกคุณ แล้วก็บล็อกคุณทุกช่องทางด้วยค่ะ บอกว่าชีวิตเนี้ยไม่ต้องมาเจอกันอีก เราจะไม่กลับมาคบกันอีก มันมีความหมายซ่อนอยู่ในนั้นค่ะ หลายอย่างเลย เพราะการที่เขาขอเลิก การที่เขาจากคุณไปในวันนี้ค่ะ ไม่ได้แปลว่าเขาต้องการที่จะเลิกกับคุณอย่างถาวร เขาเพียงแค่วันนี้มีอารมณ์โกรธกับคุณ แล้วก็ใช้อารมณ์อะค่ะเป็นที่ตั้งจึงพูดภาษาแบบนั้นกับคุณไป แน่นอนคุณอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้เขารู้สึกว่าโกรธคุณมากๆ คุณไปจี้ปมเขาไปทำให้เขารู้สึกอับอายทำให้เขารู้สึกคับแค้นใจ รู้สึกว่าคุณไม่ให้เกียรติเขาเลย เขาถึงต้องการจะเลิกจะหย่านะคะ หรือว่าลาขาดจากคุณไปแล้ว แต่จริงๆค่ะในความหมายตรงนั้นมันมี keyword หลายอย่างอะค่ะที่ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเขาไม่ชอบบุคลิกเดิมๆของคุณ เขาไม่ชอบกลิ่นเดิมของคุณ เพราะกลิ่นและบุคลิกเดิมๆของคุณในที่นี้อะค่ะ มันคือโลโก้ของความเครียด มันคือโลโก้ของนางมารร้าย มันคือโลโก้ของปีศาจร้ายที่เขาเกลียดคุณไปแล้ว และเขาก็ไม่ชอบอารมณ์ลบๆที่คุณนะคะทำในอดีต แต่สิ่งหนึ่งถ้าคุณสามารถตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกภายในจิตใจส่วนลึกที่ทำให้เขาเกิดความกลัว ความไม่ไว้ใจ ความระแวง แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเขาไม่ชอบคุณ คุณสามารถตอบสนองสิ่งนี้ได้แน่นอนค่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้ทุกเมื่อ โดยทั้งหมดนี้คุณจะต้องให้เวลาที่ตัวเขาด้วย ให้เวลาในการปรับอารมณ์กับเขา ให้เวลาตัวคุณไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ น้ำเสียง ภาษาพูด และทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณต้องเปลี่ยน เพื่อให้เขามีภาพจำภาพใหม่เกี่ยวกับคุณ นี่คือความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำว่าเราเลิกกันเถอะ เราอย่าอยู่ด้วยกันเลย ฉันไม่ต้องการเธออีกแล้ว มันจะมีคำแบบนี้ซ่อนอยู่ในคำว่าบอกเลิกเสมอค่ะ ถ้าคุณให้เวลาเขาในการทำอารมณ์ ปรับอารมณ์นะคะ และลืมภาพจำเก่าๆ ที่คุณเคยทำไม่ดีกับเขาไว้ จะเป็นการทำให้เขาสามารถที่จะลืมภาพจำของคุณออกไปได้ และคุณเอาเวลาไปปรับตัว ปรับนิสัยเลิกพฤติกรรมเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวทรงผมกลิ่นตัวอะไรใหม่ๆแบบนี้มันจะส่งผลทำให้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนใจแล้วก็กลับมารักคุณได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของจิตวิทยากายภาพ ที่ส่งผลต่อสมองแล้วก็ความรู้สึกของอีกฝ่าย นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณมีความมุ่งมั่นมากพอที่จะแก้ไขนิสัยดั้งเดิมของตัวคุณเพื่อให้เขากลับมารักคุณได้คำว่าเราเลิกกันเถอะหรือบล็อกทุกช่องทางหรือปิดตายสร้างกำแพงไปแล้วเนี่ยก็เป็นแค่คำพูดค่ะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาหาคุณได้ทุกเมื่อ คนที่ไม่สามารถที่จะดึงคนรักนะคะของเรากลับมาได้ก็คือคนที่ไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองมากพอ โดยเฉพาะคนที่บอกว่าก็ฉันดีอยู่แล้ว ฉันพยายามเต็มที่แล้ว ช่างหัวมันมันมากๆ มันไม่ดีอย่างนั้น มันไม่ดีอย่างนี้ ก็คือคนที่ไม่พร้อมจะปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวตนเอง แต่มัวเอาเวลาไปโทษอีกฝ่ายค่ะ ว่าอีกฝ่ายผิดแล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าหรือว่าทำอะไรให้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้ในการปรับเปลี่ยนแก้ไข มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนทั่วๆไปค่ะ แต่มันคือการเปลี่ยนภาพจำสมอง เป็นการใช้จิตวิทยากระตุ้นอีกฝ่าย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งในเคล็ดลับของครูอ้อที่นำมาสอนลูกศิษย์ให้กลับมามีชีวิตรักที่หวานชื่น แม้ว่าวันนี้เขาจะนอกใจไปมีคนใหม่นะคะ หรือว่าเขาปิดตายนะคะ ปิดใจกับคุณไปแล้ว เขาก็สามารถที่จะกลับมารักคุณได้ ถ้าคุณแก้เกมอย่างถูกจุดครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ